เจอแล้วรู้เลย หนุ่มสุรินทร์เผยหมดสกิลพิเศษ นาดากะ หวังมีคนปราบได้ในอนาคต ควันหลงหลังไฟท์มวยคู่ระหว่างนาดากะโยชินาริพบกับหนุ่มสุรินทร์ชอ เกตวีนาในการชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นอะตอมเวทที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่านาดากะเป็นฝ่ายออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งก่อนครบ 5 ยกจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 3-0 เสียงคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นอะตอมเวทที่ว่างไปครอง ภายหลังการชกจบลงหนุ่มสุรินทร์นักมวยชาวไทยถึงกับออกมายอมรับความพ่ายแพ้ยกให้เป็นหนึ่งในคู่ชกที่เก่งมากๆพร้อมทั้งหวังว่าในอนาคตจะมีนักมวยชาวไทยที่มีดีพอปราบโคตรมวยซามูไรรายนี้ลงได้ ผิดหวังกับตัวเองนิดหน่อยคิดว่าตัวเองจะทำได้ดีกว่านี้อย่างที่เห็นน้องเขาเก่งจริงสุดยอดมากๆจุดเด่นคือเคลื่อนที่ได้ว่องไวเขาป้องกันหมัดผมได้หมดเขาทำได้ปุ๊บก็ขยับหนีไม่เข้ามาแลกทำให้เป็นเรื่องยากมากแถมคะแนนเป็นรองทำให้ต้องเป็นฝ่ายเดินและก็อย่างที่เห็น อาวุธเขาไม่หนักแต่ผมทำไม่ได้เอง ผมผิดหวังกับตัวเองมากอยู่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ผมต้องขอโทษด้วย และหวังว่าจะมีนักมวยไทยรายอื่นๆที่เก่งพอจะปราบน้องเขาได้ในอนาคตนักมวยไทยเผยผ่านโลกออนไลน์สำหรับนาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่นวัย 24 ปีเจ้าของสถิติชนะ 66 ไฟท์ชนะน็อก 43 ครั้งแพ้ 6 และเสมอ 1 ครั้งไม่แพ้ใครมาแล้วนานถึง 6 ปีหนสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับอีสานไทยสิทธิ์บุญธรรมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2019